กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงคุณย่าอาชิแห่งบ้านกกอกกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหลายคนที่ติดตามข่าวสารและเรื่องราวของบ้านกกอกนะครับก็จะต้องรู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือย่าอาชิ คุณย่าที่อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแต๋น แล้วก็เป็นคุณย่าที่น่ารักและใจดีนะครับแล้วก็เป็นนางรำด้วย ตัวย่าอาชิเองนะครับจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าบ้างมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับ และบางครั้งก็รับงานรำถวายแก้บนให้กับ FC นะครับ ซึ่งก็มีรายได้เข้ามาได้เลี้ยงชีพอยู่บ้าง แต่ระยะหลังๆนะครับก็มีงานน้อยลง ด้วยเหตุผลที่ใครหลายคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วล่าสุดนะครับก็ต้องทำให้ย่าอาชิ ถึงกับปวดกระบาลอีกนั่นก็คือ นอกจากลุงพลและเหล่ายูทูบเบอร์บางท่านก็โดนข้อหากันไปบ้างแล้ว และล่าสุดนะครับย่าอาชิก็โดนฟ้องข้อหาฟอกเงินไปอีกคนนึง งานนี้ก็เจ็บแบบจุกๆกันเลยทีเดียว สำหรับย่าอาชินะครับเพราะเมื่อมีคนไปแจ้งความคุณย่าอาชินะครับในข้อหาฟอกเงินโดยให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบรายรับของย่าอาชินะครับว่าเข้าข่ายฟอกเงินหรือไม่ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำให้คุณย่าอาชิถึงกับอึ้งและรู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและทำให้ชาวบ้านคนอื่นๆที่มีอาชีพคล้ายๆย่าอาชินะครับต่างก็พากันหวาดผวากันเลยทีเดียว ว่าจะโดนฟ้องไปด้วยหรือเปล่าส่วนตัวย่าอาชิเองนะครับก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่าการฟอกเงินคดีฟอกเงิน มันเป็นยังไง คุณย่าอาชิยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วทำไมมาทำกับคุณย่าอาชิอย่างนี้ รายได้ในแต่ละวันในการแก้บนก็ได้วันละ100-200ก็ไม่มาก ที่มีเงินเข้าบัญชีทุกวันก็เป็นเงินขายเสื้อผ้า จากการไลฟ์สดนะครับ แฟนคลับ FC ของลุงพลและป้าแต๋นเขาก็ช่วยกันอุดหนุน ก็พอจะทำให้มีรายได้ขึ้นมาบ้างซึ่งย่าอาชีนะครับก็บอกว่ามีคนโอนเงินเข้ามาเนี่ยก็เพราะว่าทำงานอาชีพสุจริต ซึ่งงานนี้ก็ทำให้ย่าอาชีนะครับถึงกับเครียดมาก เพราะโดนข้อหาฟอกเงิน ซึ่งชาวบ้านคนธรรมดาบ้านนอกบ้านนานะครับจะเอาเงินที่ไหนไปสู้คดี และต้องจ้างทนายอีกล่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องลองดูนะครับเพราะปกติการฟอกเงิน มันต้องเป็นเงินที่ผิดกฎหมายแล้วนำมาแปลงสภาพเป็นอย่างอื่น แต่กรณีคุณย่าอาชีนะครับอาจจะไม่เข้าข่ายในการฟอกเงินก็ได้ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็คงต้องมีการไปสืบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นก็ลองปรึกษาทนายไว้ก่อนก็จะดีมากๆเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ